โอมคุรุพรหมาคุรุวิษณุคุรุเทวมเหสวรัต คุรุเรวะปรัมพมาตัสไมสีคุรุเว นมัส อภิวันต่อไทยมหาฤาษี เป็นครูแห่งเทวาทั่วทวน ทรงฤทธิ์มหิทาน108องค์นอ เชิญสู่พิธีล้วนแส่ซองอวยชัย น้อมกมลปนดมหาฤาษีพระเดชพระฤทธิ์มหิทวีนาแดนสวง108พระองค์ประสงค์ทบวงประสาวิชามรบ่ห่วงกับปัญญา พ่อบำบวงพนาพิราบมหาวิสิทธิพิรอดพระโคตมาและตาไฟ มวลคณาอิสีและองค์ปะไลยโกสิจุลเจิมก็ชัยประสิทธิพร ขอตระเสมอเทน